สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์ไทยเรื่องสะพานรักสารสิน สองสองหนึ่งหก ตัวเลขนี้คือวันเดือนปีสถานเวลาที่เกิดเหตุในเรื่องนะครับ วันเวลาที่เขาพบชายหญิงคู่นี้นอนเกยกันที่หาดโดยที่ไม่มีลมหายใจแล้ว มันเป็นวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งตอนนั้นพี่โอก็ยังเด็กอยู่มาก แต่ว่าพี่โอได้ทันเรื่องนี้ตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ผลงานการกำกับของอาเปียกโปสเตอร์ในขณะนั้นรอนบรรจงสร้างจินตลาสุขพัฒน์นะครับ ตอนนั้นชอบ จำได้นะว่าชอบมาก เพราะว่าเราเราก็โตขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว ชอบมากและเพลงก็เพราะมาก เวอร์ชั่นนี้ก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ทั้งสนุกมีแล้วมีรายละเอียดอะไรอะไรที่แตกต่างที่เราจำไม่ได้เลย คือจะบอกว่าเวอร์ชั่นปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ย มันนานขนาดนั้นแล้วนะ สามสิบหก ปีเราก็จำไม่ได้แล้ว ส่วนเวอร์ชันปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ของอาสุประวัติปัทมสูตร อันนั้นพี่โอไม่ได้ดูนะครับ นั่นเป็นละครโทรทัศน์ ก็เท่ากับว่าเวอร์ชันนี้คือเวอร์ชันที่สาม แต่เนื้อหาเราได้รับรู้จากตำนานมาก่อนแล้วว่าเหตุเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นั้น หนุ่มสาวคู่หนึ่งถูกกีดกันความรักจากพ่อแม่ของทั้งสองฝ่าย เนื่องจากว่าฝ่ายชายเป็นคนที่ไม่มีการศึกษา หลังจากจบจบชั้น พื้นฐานแล้ว เขาก็ที่บ้านยากจน เขาก็ทำงานปากกัดตีนถีบหาเลี้ยงตัวเองและหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงที่บ้านนะครับ ซึ่งตัวเองเป็นลูกบุญธรรมด้วยซ้ำ และไม่ได้เรียนต่อ แต่เขาก็มีความรักที่มั่นคงตั้งแต่เด็กกับ เพื่อนสาวของเขา ซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่กลับมาพบกันใหม่เป็นครูอยู่ที่วิทยาลัยครูภูเก็ต และทั้งสองก็รักกันแอบรักกัน และความรักของทั้งคู่ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดใจของทั้งคู่เนี่ยผูกพันกันจนไม่มีใครสามารถที่จะแยกออกกันได้ออกจากกันได้ และในที่สุดเมื่อผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายไม่เห็นด้วยพยายามกีดกันความรัก ไม่ว่าจะไปไหนก็ไปไม่ได้นะครับ สมัยนั้นมันเป็นจะบอกว่ามันเป็นคือด้วยด้วยวัยวุฒิแล้วด้วยความเป็นเด็กและด้วยคุณวุฒิด้วยการศึกษาปัญญาวุฒิเนี่ย ก็คือก็คิดได้แค่นั้นน่ะฝ่ายชายก็คิด ญาติพี่น้องอะไรก็ไม่มีจะไปไหนก็ไม่ได้วางแผนชีวิตก็ไม่ได้ ฝ่ายหญิงก็คือผู้หญิงในสมัยนั้นผู้หญิงในสมัยที่ถูกถูกจำกัดอยู่ในกรอบ ก็ไม่สามารถคิดอะไรนอกกรอบได้ ทั้งคู่ก็เลยเห็นว่าไม่มีที่ยืนคือคือสองคนนี้ คิดจะไปไหนไกลๆก็คงคิดไม่ได้นะครับเขาคิดแต่ว่าไปไหนก็ไม่มีที่ยืนแล้วด้วยแล้วด้วยที่ผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายก็อาจจะเป็นผู้ที่มีอิทธิพล ยังไงก็คิดว่าไม่รอดเขาก็เลยเห็นว่า ไปด้วยกันดีไหม ไป ที่อื่นที่ที่มันสงบ พี่โอดูเรื่องนี้แล้วพี่โอมีความคิดเห็นผิดจากก่อนที่ดูมากเพราะว่าสมัยก่อนนะตอนที่พี่โอดูแล้ว พี่โอรู้สึก รู้สึกไม่เห็นด้วยคัดค้าน คือเราก็ตอนนั้นตอนเด็กๆก็ถูกถูกจับเรียนเรื่องหน้าที่ศีลธรรมเอ่อเรื่องธรรมะบ่อยนะครับมีพระมาสอนบ่อยๆว่าการฆ่าตัวตายนั้นเป็นบาปแล้วก็ เหมือนกับครูที่สอนพระที่สอนก็พยายามให้แอนตี้การฆ่าตัวตายแล้วก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรกระทำไม่สมควรยกย่องไม่สมควรเอาเยี่ยงเอาอย่าง เราก็ดูหนังเราก็ร้องไห้ซาบซึ้งแค่นั้นแต่เราก็ไม่เห็นด้วย จนมาถึงเวอร์ชั่นของพี่เอกชัยศรีวิชัยนี่แหละที่ใส่รายละเอียด บรรจงมากๆบรรจงใส่รายละเอียด ให้กับความรู้สึกของตัวละครไม่ใช่แค่สองตัวนี้แต่เป็นความรู้สึกของคนที่เป็นแม่แม่เลี้ยงแม่ที่ดูแลมาตั้งแต่เล็กแล้วก็ตัวพ่อพ่อที่ดูแลพ่อที่รักลูกห่วงลูกมากอยากให้ลูกได้ดี เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้เห็นว่าไอ้คนนี้มันเป็นคน ไม่ได้เรื่องไม่เห็นว่าเป็นคนที่ไม่ขยันอะไรนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยฐานะเนื่องด้วยศักดิ์ศรีเนี่ยก็ไม่เหมาะกับลูกสาวเขาคือผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายก็เห็นด้วยว่าเด็กไม่เหมาะกัน มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ ถึงปีหนึ่งหกก็ห้าสิบปีมาแล้วนะครับห้าสิบปีสะพานรักสารสิน มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นห้าสิบปีมาแล้วห้าสิบปีในสมัยนั้นเนี่ยประชากรยังน้อยอยู่มากน้อยน้อยมากนะครับเรามีประเทศไทยมีแค่ระดับ สิบล้านยี่สิบล้านมั้งพี่โอก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปค้น Worldometer อีกที Worldometer อีกทีนึง แต่ว่ามีไม่มากเพราะว่าพี่โอโตมาในรุ่นที่ ประชากรยังอยู่ ยี่สิบสามสิบ ล้านอยู่เลยมั้ง นะ แล้วการติดต่อสื่อสารก็เป็นไปได้อย่างยากลำบาก โซเชียลมีเดียอะไรอะไรก็ไม่มี ถ้าเป็นสมัยนี้คนเราก็คงจะอยู่กับ มือถือของตัวเองนะครับคงไม่มีโอกาสที่จะได้มองกันหรอกคงจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วเขาว่าไม่ได้มีคู่เดียวนะเพียงแต่ว่าคู่เดียวนี้ดังที่สุดสร้างมาจากตำนานเรื่องของคู่นี้คู่ของผู้ชายชื่อดำผู้หญิงชื่ออิ๋วบางบางตำราก็บอกว่าชื่อกิ๋วนะครับบางตำรา พ่อผู้ชายชื่อฮวดแต่ว่าในในเล่มเนี้ยในเล่มนี้กับในเล่มเก่าในเวอร์ชั่นเก่าก็เป็นพ่อของผู้หญิง แล้วในอันเนี้ยใส่รายละเอียด ถึงขนาดที่พี่เอกชัยศรีวิชัยโชว์ความสามารถด้านการแสดงนอกเหนือจากด้านกำกับ คือแกก็เอาชื่อตัวเองขึ้นเป็นชื่อแรกด้วยเหมือนกันนะ แล้วพี่โอเห็นแล้วยอมเลยว่าตุ๊กตาทองให้พี่เอกชัยก่อนเลยได้ไหม ให้พี่เอกชัยแล้วก็แบ่งให้น้องไพศาลขุนหนูอีกหนึ่งตัว เขากำกับให้หนุ่มคนเนี้ย ผิดจากมนรักวัวชนและมนรักดอกผักบุ้งมาก อารมณ์ที่สื่อออกมาจากภายใน น้ำตาร่วง คือบางทีน้ำตานักแสดงยังไม่ทันจะร่วงปริ่มๆกับคนดูร่วงไปแล้วนะครับ เพราะว่าภายในของเขามันแสดงออกมาอย่างชัดเจนมาก แล้วภายในของพี่เอก ก็เหนือกว่ามาก พี่เอกสามารถเล่นทำตามหลักละครเวทีพี่เอกเคยเรียนการแสดงนะ เขาว่าเป็นคือโมโนล็อก เป็นการแสดงที่ นิ่งๆ เป็นเป็นการแสดงโดยใช้ร่างกายแสดงโดยที่ไม่ต้องพูดนะครับ แค่สื่อจากสายตาสื่อจากหน้าตาท่าทางกริยาแล้วเนี่ย คนดูดูออกเลยว่าตัวนี้กำลังคิดอะไรพูดอะไรพูดอะไรอยู่ในใจ แล้วมันสื่อไปหาคนดูคนนักแสดงคนอื่นว่าต้องการรับสิ่งที่ต้องการสื่อ อย่างเช่นมีอยู่ฉากหนึ่งที่เจอสองคนเนี้ยแล้วเขาก็เออเออไม่ใช่มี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 ตัวละครประกอบอีกคนหนึ่งจากเรื่องสีดานะครับ แล้วก็ส่งส่งสัญญาณไปทาง ภรรยา แค่หันหน้าทำสายตาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นคนดูก็ตีความได้คือแกเก่งขนาดนี้แล้วละพี่โอดูพี่เอกชัยมาห้าเรื่องแล้วนะครับสองเรื่องแรกไม่ได้ดู ก็ตั้งแต่มนรักดอกผักบุ้งสีดาอีหลาเอ๋ยมนรักวัวชนแล้วก็มาเรื่องนี้ แกมีพัฒนาการที่เหนือระดับไต่ระดับไต่เวลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อีกหน่อยแกจะเป็น top form แล้วแกต้องได้ รางวัลใหญ่ๆอย่างต่อเนื่องในอนาคตแน่นอนพี่โอเชื่อนะครับ และสำหรับเรื่องนี้ถ้าคณะกรรมการ ได้ดูเหมือนกัน แล้วถ้าไม่มีภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่จะมา ต่อสู้หรือจะมาเป็นคู่แข่งได้พี่โอว่าเรื่องนี้อย่างน้อยได้ตุ๊กตาทองสาขาการแสดงสองตัว ไม่ใช่แค่การแสดงเรื่องภาพเรื่องบรรยากาศเรื่องเพลงประกอบพี่ชมพูฟลูฟุตตี้ก็สุดยอดนะครับน้องอันนี้น้องฟ้ามีพี่นาตยาจันรุ่งมี อื่นๆอีกมีมีมีนักแสดง comedy ด้วยใช่ไหม คนนี้ก็แสดงมากแสดงดีเราชมเขาตั้งแต่เรื่องแดงพระโขนงแล้วว่าพลิก character ได้อย่างมหาศาลครั้งนี้ก็พลิกไปอีกเหมือนกัน ก็สรุปว่าเรื่องนี้เป็นหนังภาคใต้ ใต้ยิ่งกว่าเรื่องนี้เรื่องนี้ยังดูไม่เป็นภาคใต้นะครับเป็นเรื่องที่พี่โอชอบมากแล้วก็สามารถให้คะแนนได้สูงถึง แปดเต็มสิบ มีความรู้สึกดูแล้วเราเข้าใจตัวละครแล้วเราก็เห็นว่าสิ่งที่เขากำลังจะออกจากโลกแห่งความเป็นจริงนี้ มันไม่ใช่การฆ่าตัวตายมันเพียงการพากันไปที่อื่น พากันไปอยู่ที่สงบของเรา ถ้าจะว่าไปเรื่องนี้เพิ่งมาฉายตอนตามหลังอวตารนะครับเขาอาจจะไปเปลี่ยนบรรยากาศจากเผ่าโอมาติกายาไปแมคคายีน่าไปชนเผ่าน้ำก็ได้ อาจจะลงไปใต้ท้องทะเลก็ได้เพราะผู้ชายไปดำน้ำดูปะการังมีฉากดำน้ำดูปะการังนะ แต่ก็ไม่ได้สวยเท่าอวตารนะครับ น้ำคือจะเราจะลงทุนขนาดนั้นก็คงไม่ไหว แต่ก็สวยพอสมควรครับเขาอาจจะไปโลกอื่นจริงๆแล้วก็ได้ แล้วเขาก็อาจจะมีความสุขหลังจากนั้นจริงๆแล้วก็ได้นะครับ และไอ้การเปลี่ยนผ่านโดยคือการคิดไตร่ตรองอย่างมีเหตุผลเนี่ย มันจะไม่เหมือนกับการ ฆ่าตัวตายด้วยอารมณ์ชั่ววูบพี่โอเชื่อว่าอย่างนั้นนะ เขาอาจจะ ผ่านไปโลกอื่นจริงๆแล้วก็ได้ครับแต่ว่าไม่ได้สนับสนุนให้เอาอย่างนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะพูดว่าคือหนังเขาทำดีจนขนาดเราเราคิดเลยเถิดได้อย่างนั้นเลยอ่ะ ก็เดือนนี้มีหนังเก่าอดีตหนังของพี่เปียกโปสเตอร์สองเรื่องติดกันเรื่องที่แล้วก็ไวอลวนที่ต่อภาคห้าโดยพี่ อาไวโรไพโรสังเวรบุตรอาเอนะครับแล้วแกก็ออกมาทำคลิปบอกว่าไม่ไหวแล้วช่วยผมด้วยจะล้มละลายแต่เรื่องนี้รับรองถึงเวอร์ชั่นเก่าแต่ของอาเปียกโปสเตอร์แต่พี่เอกชัยคงจะไม่ออกมาทำคลิปว่ารายได้ไม่ดีล้มละลายแน่นอนเพราะว่าหนังเรื่องนี้จะต้องได้รับการต้อนรับจากชาวใต้อย่างแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าภาคอื่นอาจจะฉายไม่ได้ในบ้านบ้านกรุงเทพพี่โอก็มีฉายแค่สองรอบแต่คนก็เต็มเหมือนกันนะคนก็เยอะอยู่เหมือนกันพี่โอคิดว่าภาคใต้คนแน่นแน่ขนาดมนต์รักวัวชนเนี่ยไม่ถูกใจคนภาคอื่นแต่คนภาคใต้ก็ยังแน่นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ยอดนิยมในคลิปของพี่โอด้วยนะครับถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้มีคำพูดจาไม่ดีดูหมิ่นเหยียดหยามเกลียดชังก็ต้องขออภัยด้วยเช่นกันแล้วพบกันในคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ